เป๊ก สัณณ์ชัยออกปากเองเลยหลังเห็นภาพน้องลียาคนบันเทิงเมมสนั่น เดือนหน้าน้องลียาลูกสาวสุดที่รักของธัญญ่าธัญญาเรศและเป๊ก สัณณ์ชัย เองตระกูลก็จะอายุครบ สิบหก ปีแล้วล่ะค่ะ นับวันในยิ่งสวยเปล่งปลั่งโตเป็นสาวสะพรั่งไม่แปลกใจเลยค่ะที่คุณพ่อเป๊กนั้นจะห่วงนักห่วงหนา เพราะว่าล่าสุดเนี่ยยังได้โพสต์ภาพของลูกสาวลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นว่าเหนื่อยแน่กู ซึ่งงานนี้ก็มีเหล่าบรรดาคนบันเทิงต่างแห่กันกดไลค์คอมเมนต์สนั่นอาทิ เป็นห่วงลูกคนอื่นจะผ่านกี่ด่านเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่า มีทนายส่วนตัวหรือยังครับ เอาแล้วเว้ย โอ้ สวยมากๆเลยล่ะค่ะ นั่นหนุ่มกรรชัยเนี่ยก็ยังมาส่งอีโมจิเป็นรูปขำด้วยล่ะค่ะ ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนๆเข้าไปแซวหนุ่มกรรชัยอีกด้วยว่าคุณหนุ่มรออีกหน่อยนะคะ อย่าเพิ่งรีบ คุณหนุ่มอย่าขำค่ะ คุณครูกะปิมาอยู่ก็เริ่มสวย เอาเป็นว่าลูกสาวสวยๆกันทั้งนั้นเลย คุณพ่อเนี่ยต้องเตรียมรับมือแล้วล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ